สวัสดีค่ะป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวหลามอบโอ่งกันนะคะ พร้อมข้อระวังและแนวทางแก้ไขค่ะ แช่ข้าวเหนียว สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ช่วงระหว่างที่เราแช่ข้าวเหนียวเราก็จะมาตัดไม้ข้าวหลามนะคะทุกคน ไม้ข้าวหลามแนะนำให้ตัดใหม่ๆนะคะ ไม่ควรจะตัดค้างคืนนะ เพราะว่าเขาจะไม่มีเยื่อนะคะ ควรเลือกไม้ข้าวหลามอ่อนค่อนมาทางแก่ค่ะ แต่ไม่ให้แก่มากนะคะ ถ้าแก่มากก็จะไม่ติดเยื่อค่ะ อย่าลืมตัดแขนงของเขาออกให้หมดนะคะเจาะรูเอาไว้ร้อยลวด ระยะห่างจากปากไม้ข้าวหลามมาสักหนึ่งนิ้วนะคะ เสร็จแล้วนำเลื่อยของเราตัดขังข้อข้าวหลามค่ะ ตัดเสร็จแล้วอย่าลืมคว่ำปากไม้ข้าวหลามลง แล้วทำการเคาะเอาเศษขี้เลื่อยออก เพราะว่าถ้าไม่เคาะก็จะไปติดที่ข้าวของเรานะคะหลังจากนั้นเราก็จะทำการกรอกข้าวเหนียวลงไปเลยนะคะ การกรอกกรอกแบบกรอกลงไปเลยนะคะ ห้ามเขย่าลงนะคะ หรือกระแทกไม้ข้าวหลามนะคะ ข้าวของเขาก็จะแน่นเกินไป ส่งผลทำให้ข้าวหลามไม่สุกได้ค่ะ เมื่อทำการกรอกข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการเติมเกลือนะคะ ใส่หางช้อนค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้พอท่วมนะคะ ไม่ต้องให้สูงเกินกว่าข้าวนะคะ ให้ระดับพอดีนะ เพราะว่าป้าอ้วนทำไปแล้วนะคะ ข้าวเหนียวของเราด้านบนก็จะเละนะคะ ทุกคน ป้าอ้วนใส่สูงขึ้นมาจากข้าวประมาณสองนิ้วนะคะ ดังนั้นป้าอ้วนว่าควรจะใส่แค่พอดีกับข้าวก็พอนะคะ ก็จะทำให้ไม่เละค่ะ มาดูโอ่งกันบ้างนะคะ ควรจะเจาะโอ่งทั้งหมดสามด้านนะคะป้าอ้วนก็จะใช้แบบนี้นะคะทุกคน แต่ว่ามีข้อเสียคือป้าอ้วนน่ะเจาะค่อนข้าง กว้างไปนิดนึงนะคะ แต่ป้าอ้วนแนะนำให้เพื่อนๆเจาะแค่หน้ากว้างแค่หนึ่งนิ้ว ยาวหนึ่งนิ้วก็พอนะคะ อันนี้มันกว้างไป มันจะทำให้ไฟของเรานี่วาบแล้วหมดเร็ว แล้วก็การอบของเขาเนี่ย การทำงานด้านอบเนี่ยอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ป้าอ้วนก็มีวิธีแก้ไขนะคะ มันได้ทำไปแล้วเนาะ วิธีแก้ไขก็คือ เอาสังกะสีมาปิดนะคะ ก็ช่วยได้แล้วก็ทำให้ข้าวหลามสุกได้ค่ะ มัดลวดค่ะ พอดีว่าป้าอ้วนไม่ได้มีตัวเอสนะคะ เลยอาศัยมัดลวดที่ขอบปากโอ่งนะคะ เพื่อใช้ร้อยลวด เข้ากับ ลวดที่ปากโอ่ง แล้วมัดที่ตัวข้าวหลามห้อยลงไปนะคะ แต่ถ้าใครมีตัวเอสไม่ต้องทำแบบนี้นะคะ ใช้ตัวเอสเกี่ยวแล้วของลงไปเลยค่ะ ถูกไหมวะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำไม้ข้าวหลามของเราเนี่ยร้อยเข้าไปในลวดเลยนะคะ อย่างที่ป้าอ้วนบอกไว้นะคะ ควรจะมีตัว เอส ก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ ร้อยแบบนี้เลยนะคะ ทำจนหมดทุกบ้องนะคะ เสร็จแล้วห้อยลงไปนะคะทุกคน ป้าอ้วนว่าป้าอ้วนผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนป้าอ้วนใช้ไม้ข้าวหลามที่ค่อนข้างจะยาวเกินไปแล้วมันเลยตัวเตานะคะ ทำให้ข้าวหลามด้านล่างด้านตูดเนาะไม่สุกนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะป้าอ้วนแนะนำให้เพื่อนๆตัดไม้ข้าวหลามสั้นขึ้นมาสักหน่อย ถ้ากะระยะไม่ถูก เวลาเรามัดมัดแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนให้มันเหนือกับเตาขึ้นมาเนี่ยสักประมาณหนึ่งคืบก็จะพอดีนะคะ ทำให้ข้าวหลามเนี่ยสุกทั่วถึงกันได้ค่ะ อันนี้ป้าอ้วนก็จะทำการยกเตาไฟเข้าไปในโอ่งเลยนะคะ ควรจะใช้อุปกรณ์การยกนะคะ เพราะว่าจะใช้ผ้าจับไม่ได้นะคะ ป้าอ้วนลองจับแล้ว เวลาก้มลงไปในโอ่งมันมันจะลวกหน้าหรือลวกขนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เผาขนคิ้วไปเลยนะคะ ทุกคน ป้าอ้วนก็เลยได้เอาลวดแบบนี้เกี่ยวแล้วก็คล้องลงไปนะคะ เสร็จแล้วนำฝาโอ่งของเราลงไปปิดเลยนะคะ ฝาโอ่งป้าอ้วนก็ขึ้นสนิมสักหน่อยนะคะ ต้องขออภัย ถ้าทุกคนทำเป็นอาชีพนะ ควรจะใช้ฝาโอ่งที่ใหม่กว่านี้ แล้วก็หรือไม่มีฝาโอ่งก็จะใช้เป็นถาดสแตนเลสที่เป็นถาดกลมก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ข้าวหลามของเราสุกแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆอาจจะสอบถามป้าอ้วนมานะว่านานเท่าไหร่นะช่วงเวลาอบ ป้าอ้วนอบประมาณเกือบเกือบถึงสองชั่วโมงเลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็นำข้าวหลามของเราออกมาเลยนะคะ พักให้เย็นสักขั้นต่ำสามชั่วโมงนะคะ ค่อยแกะนะคะทุกคน ถ้าแกะตอนยังร้อนอยู่เนี่ย จะทำให้ข้าวหลามของเราไม่มีเยื่อไม่ติดเยื่อนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าสามารถเติมถ่านได้ไหม ก็เติมได้ใช้วิธีใส่ถุงพลาสติกแล้วปล่อยลงแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันมีข้อเสียคือจะมีกลิ่นพลาสติก ดังนั้นปล่อยให้ไฟมันไหม้พลาสติกให้หมดก่อนแล้วค่อยนำของลงไปอบนะคะ
อันนี้เว้าหยังยากแท้ ยังว่าบ่ถือกัน เจ้าเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะมาทุบข้าวหลามแล้วนะคะทุกคน นี่เลยจ้า ถ้าใครสะดวกปอกออกมาก็ปอกได้นะคะ หรือจะใช้วิธีการทุบแบบนี้ก็จะง่ายดีไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่อย่างที่ป้าอ้วนบอกนะคะ ต้องรอให้เย็น เย็น เย็นสนิทเลยนะคะ ขั้นต่ำสาม สามชั่วโมงได้เนาะ ก็จะทำให้ข้าวหลามของเราติดเยื่อ มาดูกันนะคะว่าข้าวหลามเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะ อย่างที่ป้าอ้วนบอกนะคะ ด้านปากของเขาเขาจะเละไปหน่อยนึงนะคะ เผื่อพอดีว่าป้าอ้วนเนี่ยได้เติมน้ำเข้าไปเยอะเกินนะคะ ป้าอ้วนใส่น้ำเข้าไปทั้งหมดจาก จากตัวข้าวเหนียวขึ้นไปอ่ะสองนิ้วนะคะ ดังนั้นควรจะใส่แค่พอดีตัวข้าวเหนียวก็พอนะคะ มันจะทำให้ไม่เละนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าไม้ข้าวหลามเนี่ยเขาจะบาดมือได้นะคะ ป้าอ้วนโดนไปแล้วหนึ่งแผลนะคะ พอได้แบบนี้ก็แกะใส่จานเลยนะคะ มาดูบั้งข้าวหลามบั้งนี้กันนะคะทุกคน นี่เลยข้าวหลามไม่สุกนะคะ เนื่องจากว่าไม้ข้าวหลามของเรานี่ใช้ท่อนยาวจนเกินไป ทำให้ตูดของไม้ข้าวหลามอ่ะ เลยตัวเตาของเราลงไปนะคะ ทำให้ข้าวหลามไม่สุกนะคะ ถ้าเป็นไปได้วิธีแก้นะ ไม่ต้องตัดยาวมากนะคะ ให้พื้นที่สักประมาณ เกือบประมาณหนึ่งไม้ไม้บรรทัดพอดีนะคะ ทุกคนก็จะให้อยู่เหนือเตาขึ้นมาถ้าวัดไม่ได้เนาะ กะระยะเอาก็ประมาณสูงกว่าเตาขึ้นขึ้น ขึ้นมาประมาณหนึ่งคืบก็ได้นะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆเอาไปทำแล้วเกิดติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามป้าอ้วนได้นะคะ และขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของป้าอ้วนก่อนใครเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ